เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับ อันนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่ไม่ได้ปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้น คือเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ขมแล้วก็มันนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนกินขมอยู่แล้ว กินแล้วทำให้ร่างกายแข็งแรง นี้จะชงช็อกโกแลตแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ดู การชงช็อกโกแลตแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าคาเคาแมส ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าโกโก้แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตักประมาณสองช้อนนะครับ ไม่ต้องพูนมากนะครับ ใส่น้ำร้อนไปนิดนึงก่อนนะครับ อย่าเพิ่งใส่เยอะ ใส่นิดเดียวนะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วเราคนเบาๆนะครับ เราคนเบาๆก่อนนะครับ เพราะว่าดาร์กช็อกโกแลตหรือว่าคาเคาแมส หรือว่าโกโก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาอยู่ในช่องเย็นนะครับ เขาจะได้ปรับอุณหภูมิเขาจะละลาย คนคนเบาๆนะครับ ผมจะทำช้าๆให้ดูนะครับนี่ครับ คนเบาๆ แล้วก็ใส่เติมไปอีกนิดนึงนะครับ ยังไม่ต้องเยอะนะครับ ใส่ไปอีกนิดนึงนะครับ ประมาณเดียวกัน แค่นี้นะครับ แล้วก็คนอีกรอบนึงนะครับ เบาๆนะครับ แล้วก็คนอีกรอบนึงเบาๆนะครับ ถ้าเราใส่น้ำร้อนไปทีเดียวเขาจะแยกเป็นสองชั้น แล้วก็ทานไม่อร่อยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็คนไปเรื่อยๆ คนเบาๆนะครับ ไม่ต้องแรงมาก แค่นี้เองง่ายๆ แล้ว ครับ คนเบาๆนะครับ เขาก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ ก็จะเนียนนะครับ น่ารับประทานมาก หรือใครมีนมร้อน ก็สามารถที่จะใช้นมร้อนแทนน้ำร้อนได้นะครับ แต่ต้องชงแบบนี้นะครับ ง่ายสุดละ ที่ผม หาวิธีชงแบบบ้านๆเลย ชงง่ายๆ ใครมีนมร้อนใช้นมร้อนนะครับ ใครมีน้ำร้อนก็ใช้น้ำร้อนสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ นี่ครับดูครับละลาย ถึงขั้นตอนนี้ ใครจะเติมความหวาน ไม่ว่าจะเป็นนมข้นหวาน เป็นน้ำเชื่อม เป็นน้ำผึ้ง ก็ใส่ได้เลยนะครับ เพิ่มความหวาน หรือว่าใครจะ ทาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ใส่น้ำร้อนได้เลยในขั้นตอนนี้สักเจ็ดออนซ์นี่จะเป็น โกโก้ร้อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีคุณประโยชน์มากมาย นะครับ เขาช่วยบำรุงสายตา บำรุงสมอง บำรุงหัวใจนะครับ ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง สร้างภูมิต้านทาน ก็เรียกว่าสร้างสเต็มเซลล์โดยธรรมชาตินะครับ แค่นี้เอง นะครับ ถ้าใครชอบนมสด ก็ใส่นมสดเข้าไปได้เลย ในขั้นตอนนี้เขาจะไม่แยกเป็นสองชั้นละ หรือว่าใครจะกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ใส่น้ำร้อนนะครับ เดี๋ยวจะใส่น้ำร้อนให้ดูนะครับ ใส่น้ำร้อนเลย สักเจ็ดออนนะครับ โดยประมาณ นี่ครับ แบบไม่ต้องปรุงนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นี่เลยเจ็ดออนครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็คนให้มันเข้ากันนะครับ แค่นี้เอง ดูสีสัน อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ได้ปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้น มีแต่ เขาเรียกว่า cacao mass ร้อยเปอร์เซ็นต์ dark chocolate ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าโกโก้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มีแค่นี้เอง ชงละลาย เนียน อร่อย น่ารับประทาน ขมๆมันๆนะครับ รสนี้จะไม่มีความหวาน เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับ อันนี้คือร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยที่ไม่ได้ปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้น คือเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ขมแล้วก็มันนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนกินขมอยู่แล้ว กินแล้วทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับสองข้างเลยนะครับ ฟิต firm มาก firm มากนะครับ กินแล้วร่างกายแข็งแรง การปฏิสัมพันธ์หรือว่าความสัมพันธ์ทางครอบครัวก็ดีขึ้น เพราะเราแข็งแรงอ่าจริงไหม ทางภรรยาอะไรก็ชอบมากเลย เราแข็งแรงขึ้นเห็นไหมเยี่ยม
มีอะไรให้หนูยกไปไหมป๋าจะได้ไม่ต้องยกไป
กินทุกวัน ร่างกายจะสร้างสเต็มเซลล์โดยธรรมชาตินะครับ แล้วก็ลดความดัน เยี่ยม อืม แข็งแรง ความสัมพันธ์ทางครอบครัวก็ดีขึ้น เพราะเราแข็งแรงทุกวัน โอเค ขอบคุณครับ